สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเกตเองนะคะ
วันนี้ค่ะคุณครูเกตมีแอปพลิเคชันใน iPad มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ แอปพลิเคชันนี้จะช่วยทำให้เด็กๆทำ mind map ได้อย่างมีความสุข และ mind map ของเด็กๆก็จะออกมาหน้าตาน่ารักมาก แถมยังทำง่ายอีกด้วยนะคะ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า iMindMap Kids
iMindMap Kids
โอเคค่ะ let's get start กันเลย พอเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ เด็กๆจะเจอกับกรอบหัวข้อ mind map ให้เลือกอยู่มากมายทีเดียวและน่ารักด้วยนะคะ เด็กสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเด็กๆอยากโชว์ฝีมือวาดกรอบหัวข้อ mind map เองก็ทำได้นะคะ เขามีอุปกรณ์ให้เด็กๆในการวาดด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ครูเกตขอเลือกภาพสำเร็จรูปของเขาไปเลยค่ะ โอเคครูเกตเลือกก้อนเมฆมาแล้วนะคะ เด็กๆสามารถที่จะขยายหรือว่า ลดขนาดของกรอบหัวข้อ mind map ได้เลยนะคะ โดยไปที่ตรงกรอบลูกศรสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็สามารถลากยืด ขยายหรือหดลงได้เลยเนาะอ่ะเราจะเขียนหัวข้อลงไปในกรอบแล้วนะคะ มีอยู่ สอง วิธีก็คือ สามารถพิมพ์แล้วก็เลือกสีตามที่ชอบได้เลย หรือเด็กๆจะเขียนด้วยมือก็ได้นะคะครูเกตขอเขียนแล้วกันนะคะ หัวข้อ mind map ในวันนี้ก็คือ การถนอมอาหารในช่วงโควิด หรือ food preservation
Food Preservation.
เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยก็จะต้องไปสืบค้นดูวิธีการถนอมอาหารหรือ food preservation มาเติมใน mind map ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะแสดงความเป็นเจ้าของ mind map ของเราด้วยนะคะ ด้วยการให้เครดิตตัวเองซะหน่อยนะคะ โอเคว่า mind map นี้เนี่ยใครเป็นคนทำใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อจากนี้ค่ะเราจะมาใส่รายละเอียดของการถนอมอาหารนะคะ เด็กๆก็ไปที่ปุ่มบวกตรงกลางอ่าแล้วลากเส้นออกมาเห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย เปลี่ยนสีได้ด้วยตามชอบ อยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนได้นะคะ ยังไม่พอนะคะ มีให้เลือกรูปร่างด้วย ว่าอยากจะเขียนตัวหนังสือบนเส้น อยากให้มันอยู่กรอบข้อความในรูปดาวในวงรี ในสี่เหลี่ยม ถ้าครูเกตเลือกเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นรูปของก้อนเมฆออกมาแบบนี้ ต่อจากนั้นนะคะ ตรงเครื่องหมายสีส้มตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่สามารถปรับรูปร่างของเส้นที่ออกมาจากหัวข้อได้ด้วยนะ อยากจะให้มันอยู่ในทิศทางไหนก็ได้ จะให้มันยาว หรือจะให้มันสั้นลงก็ทำได้ เสร็จปุ๊บ ก็จะมาเขียนข้อความลงไปในกรอบเนาะ หรือจะพิมพ์ก็ได้อ่าหรือจะเขียนก็ได้เกดขอเลือกที่จะเขียนนะคะการถนอมอาหารยกตัวอย่างให้อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการ freezing หรือว่าการแช่แข็งนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ การ freezing ก็มาอยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้เราจะทำ mind map เกี่ยวกับการถนอมอาหาร โดยที่ครูเกตอยากจะให้เด็กๆไปสืบค้นมานะคะ สิบ วิธีการถนอมอาหารเนาะแล้วมาเติมลงใน mind map นะ ทีนี้เราจะเพิ่มเส้นก็ลากออกมาเพิ่มได้เลยนะคะอ่าลากออกมาได้เลยครูต้องการ สิบ วิธีการถนอมอาหารนะคะ ลากออกมาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดระเบียบกัน แล้วก็มาเติมกรอบให้เขาลงไปเนาะ คุณครูเกตให้ข้อแนะนำนะคะ ถ้าเด็กๆเลือก pattern ไหนแล้วเนี่ย เช่นตอนนี้เนี่ยคุณครูเกตเลือกการเขียนลงในกรอบก้อนเมฆนะคะ ครูเกตก็จะเลือก pattern กรอบก้อนเมฆเนี่ยไปในทุกๆเส้นของ mind map เนาะ เทคนิคนี้มันจะทำให้ mind map ของเด็กๆ ดูมีรูปแบบที่เข้ากันนะคะ สมมุติว่าเด็กๆสืบค้นหาวิธีการถนอมอาหารจนครบ สิบ อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ งานเสร็จแล้ว เอ๊ะ แล้วเราจะส่งออก mind map นี้ออกมาได้ยังไงนะคะ ให้เด็กๆไปกดที่ปุ่ม Home รูปบ้านตรงนี้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ไปที่คำว่า Library mind map ของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพียงแค่เด็กๆไปแตะที่ mind map ของนักเรียนนะคะ แล้วก็ไปแตะที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเซฟไว้ใน image ของเด็กๆนะคะ save image โอเค หลังจากนี้นะคะ mind map ของเด็กๆนะคะ ก็จะไปอยู่ใน photo ภาพของนักเรียนแล้ว และความน่ารักของแอปพลิเคชันนี้ก็คือ เขาจะปรับ mind map ของเรานะคะ ให้อยู่ตรงกลางของหน้ากระดาษพอดิบพอดีแบบนี้เลยนะคะ ค่ะครูเกตหวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ที่ช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะออกแบบ mind map ได้อย่างมีความสุข แล้วก็ mind map ก็ออกมาน่ารักนะคะ ลองนำไปใช้ดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ